The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Let's Go Eat and Travel นะคะ ช่องของคนชอบกินแล้วก็ชอบเที่ยวค่ะ วันนี้นะคะพี่กุ้งก็มาธุระแถวๆบางบัวทองนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาเที่ยวที่วัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์หรือว่าวัดเล่งเน่ยยี่2ค่ะ วัดนี้นะคะก็จะอยู่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีใกล้ๆกรุงเทพนี่เองค่ะ ซึ่งวัดเล่งเน่ยยี่2นี้นะคะ ก็จะเป็นวัดสาขาของวัดเล่งเน่ยยี่ที่เยาวราชนั่นเองค่ะ วัดนี้นะคะสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 เนื่องในโอกาสงานเฉลิมสิริราชสมบัติครบ 50 ปี ในปีพ.ศ. 2539 ค่ะ โดยสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ได้เสด็จเป็นประธานในการวางศิลาฤกษ์ และในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะคะ ทรงพระราชทานนามว่าวัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์นั่นเองค่ะ ที่นี่จะเปิดให้เยี่ยมชมวัดได้ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นค่ะ วัดแห่งนี้นะคะ ตั้งแต่เริ่มก่อสร้างจนเสร็จสมบูรณ์ ใช้เวลากว่า 12 ปีเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งด้านล่างของพระวิหารนะคะ ก็จะประดับตกแต่งไปด้วยหินแกะสลักนะคะ รูปทรงต่างๆมากมายค่ะ ซึ่งทุกๆชิ้นนะคะ ก็นำมาจากประเทศจีนกันเลยทีเดียวค่ะ และภายในวัดแห่งนี้นะคะ ก็ยังประดิษฐานเจ้าแม่กวนอิม ที่แกะสลักจากไม้เนื้อหอมต้นเดียว และยังมีองค์เทพสำคัญของนิกายมหายาน ประดิษฐานอยู่ที่นี่อีกด้วยค่ะ
The wheels on the bus. The wipers on the bus go swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, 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 all through the town.
ลักษณะการก่อสร้างนะคะเป็นสถาปัตยกรรมแบบพุทธศิลป์ค่ะในสมัยราชวงศ์หมิงและชิงโดยมีความคล้ายคลึงกับพระราชวังต้องห้ามที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนค่ะ โดยสถาปัตยกรรมนะคะที่มีความสวยงามและปราณีตที่เราเห็นกันอยู่นี้นะคะก็ได้ฝีมือช่างชั้นครูจากประเทศจีนนั่นเองค่ะ พี่กุ้งก็ขอแนะนำนิดนึงนะคะถ้าใครจะมาเยี่ยมเยียนวัดนี้นะคะรบกวนเตรียมถุงเท้ามาคนละคู่เนาะเพราะว่าพื้นที่ เหยียบขึ้นไปด้านบนนะคะมันร้อนมากเลยถ้าใส่ถุงเท้าแล้วมันจะช่วยทุเลาความร้อนได้นะคะ และภายในวิหารนี้นะคะก็ยังประดิษฐานนะคะพระพุทธเจ้า3พระองค์ค่ะคือองค์อดีตองค์ปัจจุบันและองค์อนาคตค่ะ จึงทำให้วัดแห่งนี้นะคะเป็นศูนย์รวมใจของคนไทยเชื้อสายจีนค่ะที่มาไหว้พระขอพรกันค่ะ รวมถึงเป็นพุทธสถานให้พุทธศาสนิกชนได้มาปฏิบัติธรรมและประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอีกด้วยค่ะ และบริเวณวัดนะคะก็จะประกอบไปด้วยวิหารต่างๆค่ะและแต่ละวิหารนะคะก็จะถูกประดับประดาไปด้วยลวดลายนะคะแล้วก็ภาพเขียนสีพุทธศิลป์แบบจีนค่ะ
The wheels on the bus. The wipers on the bus go swish, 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 swish.
และวัดนี้นะคะถูกก่อสร้างตามแนวปรัชญาและคติธรรมทางศาสนาพุทธของจีนนิกายมหายานค่ะมีการใช้สีแดงสีน้ำเงินสีทองเป็นหลักค่ะ
The wheels on the bus. The wheels on the bus. The horn on the bus goes beep, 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 beep.
นอกจากนี้นะคะที่วัดนี้ก็ยังมีวิหารพระกวนอิมโพธิสัตว์วิหารหมื่นพระพุทธเจ้าวิหารบูรพาจารย์ห้องปฏิบัติธรรม ที่พำนักสงฆ์และโรงเรียนพระปริยัติธรรมอีกด้วยค่ะ
The people on the bus go up and down, up and down, up and down. The people on the bus go up and down, all through the town.
และที่นี่นะคะก็ยังมีบริการน้ำดื่มฟรีนะคะ เอาไว้บริการทุกๆท่านอีกด้วยค่ะ ขอบอกเลยว่าเดินเที่ยวมาเหนื่อยๆได้กินน้ำอันเนี้ยชื่นใจมากเลยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ที่นี่ก็ยังมีบริการห้องน้ำสาธารณะไว้ให้ทุกท่านอีกด้วยค่ะ จะบอกว่ามันสะอาดมากเลยค่ะ โหจะกลับบ้านกันอยู่แล้วเนาะพี่กุ้งลืมบอกไปค่ะว่าที่นี่นะคะเป็นวัดหนึ่งเลยนะที่มีคนนิยมมาแก้ชงกันเยอะมากนะคะ แล้วก็นิยมมาไหว้นะคะ เทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ถ้าใครแวะเวียนมาแถวบางบัวทองนะ อย่าลืมแวะเวียนมาเที่ยววัดนี้กันนะจ๊ะ มาแก้ชงกันจ้า
The wheels on the bus.
ถ้าถูกใจคลิปนี้รบกวนกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะเพื่อจะเตือนไม่ให้พลาดคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย